สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูแรนดอมกันนะคะว่า ภายใต้ความนิ่งเงียบในตอนนี้นะคะ ตัวเขาคิดอะไรอยู่ ภายใต้ความนิ่งเงียบนะคะ ตัวเขาคิดอะไรอยู่ งั้นขอมาเช็คสถานการณ์กันก่อนนิดนึงนะคะ ว่ามันตรงกับสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่นะคะ ก็อาจจะเป็นคำทำนายของคุณนะคะ ในวันนี้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง The High Priestess Ace of Pentacles เก้าดาบ Nine of Swords King of Wands แล้วก็ Justice นะคะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมีเรื่องปวดหัว มันมีเรื่องเครียดนะคะ มีคนที่แบบนอนไม่หลับนะ มีอะไรที่วิตกกังวล เพราะว่าเหมือนแบบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ทั้งๆที่ก็มีคนที่อยากที่จะให้ความชัดเจน ความมั่นคง ความชัดเจน ความแบบ เออ ชัดเจนอะ เออ กับความสัมพันธ์เนี้ยนะ มีคนที่ต้องการความยุติธรรมในความ ในความสัมพันธ์นี้ มันเลยแบบตอนนี้มีความเครียดนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ กำลังคิดได้แต่นิ่งได้แต่คิดนะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้เนี่ยนะ เราจะทำยังไงกันดีนะคะ มันมีความเครียดมาเลยทำให้อาจจะมีคนที่นิ่งไป นิ่งไปเพื่อดูว่าแล้วเราจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดีนะคะ เพราะว่ามันมีคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะหยิบยื่น เอิ่ม ความชัดเจนนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ งั้นมาดูกันนะคะว่า แล้วภายใต้ความนิ่งเงียบในตอนนี้เนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้ ในตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดอยากจะกลับมานะคะ ยังผูกพัน อืม Strength Seven of Swords Three of Swords Queen of Swords นะ ดูเหมือนว่านะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบเนี้ย เขาก็คิดที่อยากจะกลับเข้ามาหาคุณนะ อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าก็ยังผูกพัน ยังรู้สึกว่าคุณคือเจ้าของ คุณคือคนที่สำคัญของเขาอะ เหมือน เหมือนถ้าเป็นแบบ เหมือนเขายังรู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะดูแลนะคะ อยากที่จะ พูดง่ายๆคือเหมือน เหมือนเขารู้สึกว่าคุณคือ เขาคือเจ้าของของคุณน่ะ เออ ประมาณเนี้ย ประมาณแบบ เออ เหมือนแบบเป็นคนที่แบบต้องเป็นเขาเท่านั้นที่จะต้องดูแลคุณอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาก็คิดว่ามันมีบางอย่างที่มันยังไม่พร้อมตอนนี้นะคะ ความคิดเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันยังมีเรื่องที่ไม่สบายใจนะ มีเรื่องที่เขายังไม่สามารถให้ความชัดเจนนะคะ หรือยัง ยังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ เขาก็จะจะนิ่งไปก่อนในตอนนี้เพื่อขอเวลาคิดนะคะ เหมือนตอนนี้เขาทำตัวคล้ายๆกับคน ขาหนึ่งออกขาหนึ่งเข้า ทำตัวเหมือนคนแบบไม่รู้จะยังไงดูลุกลี้ลุกลนนะ เพราะใจก็คงอยากจะกลับเข้ามายังผูกพันกับคุณนะคะ ยังอยากที่จะดูแลคุณ แต่ก็มันมีเรื่องในใจที่มันยังไม่สบายใจในตอนนี้นะคะ ในสิ่งที่เขาคิด คือที่เขาคิดในตอนนี้ก็คือเหมือนแบบก็คงอยากจะให้ความในใจเขาที่มันรู้สึกไม่โอเคอะให้มันผ่านไปก่อนนะคะ แล้วเขา เขาจะดูหา หาทางหาเวที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะ อืม เพราะว่าใจเขาอะคิดแน่นอนว่าจะต้องกลับมาคุยกับคุณแน่นอนนะ แต่ขอให้ผ่านช่วงเลวร้ายในความรู้สึกของเขาตอนนี้ไปก่อนนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่ตามชมกันวันนี้ สวัสดีค่ะ